I see your smiles.
อุ้ยได้ด่านใหม่ทุกคนอุ้ยด่านนี้มีลาวาด้วย อย่างนี้ต้องยืนล่อเซอร์ตรงนี้ทุกคน เชื่อไหมว่ามันต้องมีคนมาผลักผมลงไปในลาวาแน่นอน ซึ่งนั่นก็มีโอกาสทำให้เซอร์มันตกลงไปในลาวาด้วยเหมือนกันทุกคน นั่นไงกูว่าแล้วมันลงไปแล้วทุกคน ฮะ พี่ชายทำอะไรอ่ะเมื่อกี้ เอา จริงทุกคนมันจะดำลงลาวาจริงด้วย เอา แล้วผมยืมอากาศนี่ไง เอาแล้วไงเซอร์มัน จะทำไงทีเนี้ยผมยืมอากาศอ่ะเฮ้ยทุกคนมันเอ้า bug อะไรเนี่ย เรียบร้อยทุกคนติด burning อะ ทีนี้เราก็แค่รอเวลาโอ้โหแล้วตัวผม ดูตัวผมโคตร hot ทุกคน แล้วตัวผมแม่ง hot จัด อุ้ยสวย07ลงมาเอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่นี่มันร่างปลอมนี่หว่า โอ้โหกลายเป็นอหวังซะแล้ว แล้วมันไม่มีใครลงมา so hot กับผมเลยโอ้โห แล้วแม่งพาผมแช่ออนเซ็นเลยไง อากาศมันยิ่งแบบหนาวๆอยู่ช่วงนี้ก็แบบพากูลงออนเซ็นเลยว่างั้น Can we kill him พวกเราฆ่าเขาได้ไหมโอ้โหคือง่ายๆทุกคนมันจะรุมมันจะแบบ มันจะพยายามแบบฆ่าผมทุกคนซึ่ง ดูจากเลือดและดูจากเวลานะผมว่าไม่น่าไหวทุกคน ถ้าเกิดว่าแบบถ้าเกิดไม่มี ดูชาร์จ ใช้ skill charge skill charge มันมี damage ใช่ไหมทุกคน โอ้โหแล้วลดทีละหน่วย คือล่าสุดนี่คือจะวางอยากวางแขนฆ่ากูแล้วว่างั้นแม่ง emote ใส่กูด้วยรอก่อนนะ รอถึง30วิสุดท้ายชะตาชีวิตของพวกแกมันก็ใกล้จะดับแล้วนะ ตอนนี้แบบมันยังแค่ยังไม่ถึงเวลาของผมเฉยๆทุกคน โอ้โหไม่มีใครลงมาแช่อิ่มกับผมเลยมีเชเลสกี้ลงมาบ้างทุกคนแต่ว่าเขามีไก่นะเขาน่าจะกินฮิวได้ทุกคน นะแม่งอุ้ยสวยสวยเกสลงมาอย่างเงี้ยสวย สวยมาก bro เนี่ยทุกคนคือ challenge 1วิอ่ะมันเป็นไปได้เว้ยถ้าเกิดว่ามีคนลงมาแช่ลาวาทุกคนเพราะว่าที่ผมไปเห็นคนอื่นทำอ่ะมันก็เป็นด่านที่มีบ่อพิษนั้นมึงฟันอะไรเพื่อน ด่านที่มีบ่อพิษหรือบ่อที่สามารถทำ damage ได้โอ้โหแล้วดูมันทำโอ้โหแม่งเหยียดหยามกูจัด ศักดิ์ศรีกูไปหมดแล้วแม่งเหยียบหัวผมทุกคน มันเหยียบผมกูแล้วล่าสุด อยากฆ่า007นะทุกคนเอาตามความจริงอยากฆ่า007นะแต่ก็ ต้องดูก่อนว่าใครเลือดน้อยอุ้ยสวยดันผมขึ้นมาขอบคุณมากแม่งดันกูลงมาใหม่อยู่ดี เลือด700ทุกคนโอ้โหเลือดกูหมดเลือดหมดหลอดได้ทุกคนผมว่าเลือดหมดหลอดได้ว่ะเฮ้ยแต่ว่าเกสเจ็บหนักทุกคนเกสเลือดเหลือ70แล้ว โอเคผมว่าผมไหวทุกคน โอเคสวย เลือดน้อยกันเกือบทุกคนเลยนะเกสนี่กลุ่มท้องนะทุกคน อีก8วิ เตรียมตัวหวานเจี๊ยบทุกคน ผมพร้อมล่านี้ เฮ้ยโอ้โหแล้วแม่ง stun กูดีจัด แล้วผมมาไงแล้วผมมาไง แล้วผมมาไง จังหวะนี้เซอร์มันจะยังไงอะเซอร์มันจะยังไงจังหวะนี้บล็อก ความสามารถของฉันคือการสั่งให้คนบล็อกยังไงล่ะเรียบร้อยสวยคม แล้วกูออกล่าจริง แล้วกูล่าจริงอย่าให้ผมบ้าถ้าเกิดผมบ้าผมล่าคุณแน่ เอาแล้วไงทุกคนแล้วเซอร์มันร้อนร้อนลนแล้วจังหวะนี้กูบอกเลย จังหวะนี้ก็ต้องแบบก็ต้องมีนี่กันบ้างแล้ว จิตใจมันว้าวุ่นไหมล่ะเพื่อน มาบูลลี่ผมไม่เยอะเป็นไง late game late game มันเวลาของผมเข้าใจไหมตายซะ เอาแล้วไงทุกคนเซอร์แม่งแบบตอนนี้ว้าวุ่นอ่ะผมบอกเลยว้าวุ่นอ่ะว้าวุ่นหนักอ่ะ ว้าวุ่นหนักนะหนักมากผมบอกเลยตอนเนี้ย แม่ มาดิ bro เรียบร้อยโอ้โห แล้ววิ่งมาไม่ดูทางอย่างนี้ อย่างนี้เป็นเรื่องนะ bro แล้วผมปาอุจจาระไปตู้มเรียบร้อยซึบโอเคสวย เรียบร้อยหู challenge นี้แบบถ้าเกิดทำสำเร็จนี่มันสะใจจริงๆ เฮ้ยมึงกินไก่ทำไมเพื่อน อ่ะใครให้กินไก่ แล้วกินไก่ของร้านอะไร ของร้าน Potato Shop หรือเปล่าไม่ใช่มันมีที่ไหนวะร้าน Potato Shop อ่ะมันไม่มีสักหน่อย ฮึบโอเคสวย ฮึบโอเคสวยแล้วแตก ไม่ไหวแล้วอ๋อโอเคสวยแล้วผมว่ามาผมว่าผมจะฆ่าเกสก่อนนะทุกคนไม่รู้ว่าเกสอยู่ไหนเกสอยู่ตรงนี้โอเคเห็นแล้วเป็น milestone 4ด้วยนะ ผมเลือกที่จะมาตรงนี้ทุกคน หวัดดีเพื่อน เราเจอกันนะเราเจอกันนะเพื่อนโอเคสวย เอาไปก่อนเพื่อน บล็อกบล็อก ความสามารถของฉันคือการใส่คนบล็อกยังไงล่ะ ผมชอบคำนี้มากผมชอบทุกครั้งที่ผมได้พูดคำนี้ผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ aura farming มากทุกคนเรียบร้อยไปซะ เหลือเป็นเชลสกี้อะทุกคน เอ้า คือเอากล่องฮิวมาให้ทุกคนคือมอบแล้วอะคือมันไม่ไหวทุกคนมันถึงขั้นเอากล่องฮิวมาให้นะ เอาไอ้พวกหน้าไหว้หลังหลอกไอ้พวกหน้าไหว้หลังหลอกได้ ไอ้นี่มันหน้าไหว้หลังหลอกทุกคนมันแบบมันถือกล่องฮิวมามันกะจะแบบ กะจะให้ผมไว้ชีวิตมันไง แล้วแบบโอ้โหจะมาลอบกัดผมบ๊ายบายนะน้องขี้แตกไปซะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าสบประมาท killer โดยเฉพาะแอดมินโนริ
I see your smiles.
ฮึบ โอ้โหได้ด่านเดิมทุกคน สูตรเดิม ได้ด่านเดิมก็สูตรเดิมนะน้อง ขออนุญาตยืนล่อ บาทา
Friends soon.
ที่เหลือแค่รอบาทามาหาเรา ทุกคนดู skin นี้ดิคือแบบ เอฟเฟกต์มันดีเกินดู command block ดูโวดสตาร์ โวดสตาร์โบยหรือโวด โวดสตาร์แล้วกันทุกคน ดูโวดสตาร์มันกลายเป็น command block ดูแล้วดูออร่า
Now we'll have some
มันดีเกินทุกคน skin นี้แบบผมนี่แบบ รักเลย skin นี้ โคตรรัก skin นี้เลยว่าแต่เซอร์แม่งไปไหนกันหมดวะฮัลโหล เฮ้ยพวกเองไม่คิดจะเข้ามาข้างในหน่อยเหรอ น่าจะปั่นไฟทุกคนถ้าเกิดว่าตรงนี้มีเครื่องปั่นไฟแสดงว่ามีโอกาสที่ว่าจะมีเซอร์
A whole new world.
เข้ามาข้างในทุกคน เห็นแล้วคนหนึ่งอยู่ตรงนั้นนะ แล้วเกสเห็นผมทุกคนเชื่อไหมมันพุ่งมาชนผมแน่ ทุกคนเชื่อปะ อ้าว ไม่เชื่อเหรอ อ๋อไม่เชื่อก็ได้ เฮ้ยมันไม่ชนไม่มาชนผมจริงทุกคน เฮ้ยแล้วเหงาเกินเฮ้ยเหงาอย่างนี้ผมเหงาอย่างนี้
No one
คอนเทนต์นี้กระจุยนะผมบอกเลย
ever asks what I want.
เฮ้ย มาทุกคนมามีคนมามีคนมา แต่เขาเลือกที่จะเมินผม อะไรกัน ทำไมทุกคนถึงเมินผมอย่างนี้ผมแพ้ทุก คน
We're having the time of our lives, aren't we?
โอเคเครื่องปั่นเสร็จหมดแล้วตอนนี้เกสมาทุกคน เกสมามองผม แล้วก็เดินหนีออกไป คือตอนนี้เครื่องปั่นไฟมันปั่นหมดแล้วไงทุกคน เอามึงปกผลักเพื่อนลงไปทำไมอะ ผลักเพื่อนลงไปทำไมอะเพื่อน โอเค ตอนนี้ผมก็ กลับมาฮอตอีกครั้งหนึ่งทุกคน อุ้ยฮอตเกินอ้าวอันนี้อีเลียสเหรอทุกคนเพิ่งเห็นนึกว่าไม่ใช่อีเลียสอีก โอเค ตอนนี้ก็ รอเวลาหมดทุกคน มันน่าเบื่ออย่างเงี้ย challenge นี้คือมันต้องรอเวลาทุกคนแล้วเอาอีกแล้วไม่เหยียบหัวกูอีกแล้ว แกบังอาจมาดูถูกฉัน แกจะต้องเสียใจ ทุกคนรอ อีกแค่10 วิ ผมจะพุ่งหาอีเลียสเลยนะ5 4 3 2แล้วผมมาด้วยแล้วผมมาไง แล้วผมมาไงแล้วผมมาไง แล้วผมซัด แล้วผมซัดจริง โอเค ฮึบโอเคสวยไปก่อนเลยเพื่อน แล้วผมซัดเข้าไปเข้าหน้าแล้วผมซัดเต็มหน้าไง ซัดเต็มหน้าไง บล็อก อุ้ยสวย เฮ้ยโอ้โหแล้วโดน โอ้โหโดนผมอีก เมื่อกี้คิดว่าไม่โดนทุกคน สวยสวยบร อันนี้ก็ดีคนอันนี้ไอเอาคนอื่นเอาคนนี้ก็ได้ทุกคน ผมเป็นคนเหนือทุกคนผมเป็นคนเหนือเขาเหนือ ผมคนเหนือเหมือนกันทุกคน สวยคมกริบ แล้วคมกริบ สวยคมน้องเอาไปก่อนเลยทีนึง ฮึบโอเคสวย โอเคสวย โอเค ถือว่าเป็นที่น่าชื่นชมถือเป็นที่น่าชื่นชม ถือว่ามีให้เชยชม โอเคผมต้องเลือกไล่หนูทุกคนไม่งั้นเราได้ตายกันหมดแน่ทุกคน เฮ้ยโอ้โห เกม ไอชินุหายทุก คน
There is a key difference between a good friend and a bad one.
โอ้โห จบแล้ว
Good friends do what you ask.
ลูกใครมันมาขุดหลุมตรงนั้นวันหน้า เฮ้ยสวยเพื่อน เฮ้ยขอบคุณที่มา ขอบคุณที่มาหา
Stand for ingratitude.
เรารักนายนะบร โอ้ย โดนแล้วโดนแล้วทุกคน30 วิ เหลือเฟือหน้า เลือกที่จะ เข้าร่างหินทุกคนผมตีแม่งมาเลย โอเค อีก10 กว่าวิทุกคน ผมว่าได้อยู่ โอเคสวย
There is a key
โอเคสวยได้
I will use.
มีเครื่องแผนมาเอา warp ก่อนทุกคน ผมเลือกที่จะ warp ทุกคนแล้วผมเลือกที่จะพุ่งมา
Time of our lives,
โอเคโอเค
So many chances!
ด่านนี้สงสัยจะเป็นด่านที่เหมาะกับการทำ30 วิสินะ bro ไปเลยบล็อก ความสามารถของฉันคือการสั่งให้คนบล็อกไงล่ะเรียบร้อย บ้องหูพันปี เฮ้ยเรียบร้อย จบไปอีกหนึ่ง challenge 30 วิ ไงเจ้าพวกแมวจรทั้งหลาย ตอนนี้ปาร์ตี้แมวเป้าของฉันกำลังขาดคนสุดๆเลยล่ะ เอาน่าแค่เดือนละ20 บาทเอง แค่นี้เนี่ยพวกนายก็จะได้กลายมาเป็นลูกกระจอกแมวเป้าของฉันแล้วนะ แค่นี้แหละ ไว้เจอกันนะเหล่าแมวจรทั้งหลาย